สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้อง บ้านน้อยดอนคอง เก็บภาพบรรยากาศพี่น้องใต้เฮาปล่อยลงไปแล้ว มื้อนี้ก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งหม่องนี้นำ สิล้นแล้ว เมื่อวานนี่เหลือประมาณข้อมือหนึ่งว่าซั่น มื้อนี้สิล้น มื้ออื่นคือสิไหลวะ แนมเบิ่งท่า คันบ่ไหลก็เกินไปละ อันนี้น้ำแก้มลิง น้ำมูลอยู่ข้างล่างนี่นะ หม่องกลมๆ นี่ น้ำมูล น้ำมูลก็สิดันขึ้นมาคือกันล่ะ พ่อใหญ่เอ็ง อาทิตย์ พ่อใหญ่เฒ่า ปล่อยแล้ว มื้อนี้ลม ลมพี่น้องเอ้ย จักว่าเป็นแนวใด ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ บรรยากาศก็เอาใจยากซะเหลือเกิน น้ำมูลก็คือสิขึ้นอยู่ หากสิขึ้นบ่หลายดอก ฝนตกมาแต่มื้อก่อนนี่ ก็ลุ้นอยู่ว่าสิแตกฝั่งบ่ คือสิบ่แตกดอก สุดยอดลมเลย ฟ้าแน่บ่ครึ้มแน่ แดดก็พอแอมแซมนี่ล่ะ เรียกว่าพอแอมแซม แต่ผิดปกติ ไปหาเรื่องเยอะ ประมาณนี้ ปรับสภาพเลย หาหยังอยู่บุญพ่อใหญ่นี่ก็ได้ ส่วนมากปล่อยสวยๆ ซุมื้อนี้ อันนี้เกือบ 11 โมงแล้วเด้นี่ พ่อใหญ่เฮงอาทิตย์ พ่อใหญ่เฒ่าปล่อย 10 โมงครึ่ง เลยครึ่งไปแล้ว นี่ก็ลงหาอยู่หากินแถวนี้บ่ได้แล้ว น้ำขึ้นมาแล้ว แสดงว่าเกี่ยวหญ้าให้ดีอยู่นี่ อ้วนตะเลาะอยู่ เห็นแต่น้ำ แนมไปทางใดก็ได้ สมหน้าน้ำแน่ แม่นี่ก็ยังอ้วนคัก บ่ลงเลย ย่างนำถนนอย่างเดียว ไปเบิ่ง ย่างให้ฮอดหม่องอยู่หม่องกินเบิ่ง มาติดตามคักๆ เบิ่งมื้อนี้ ลาวสิไปทางใด มาแล้ว
น้ำจ้อเข้าไปแล้ว
ไปแล้ว หมดที่ หมดทาง ทีแรกก็สงสัยอยู่ว่าลาวหาหยัง <laughs> มาได้หาเก็บขวดพี่น้อง มาเลี้ยงงัว บ่ปล่อยเวลาว่างเสียประโยชน์ พอขายได้อยู่ ก็มีรถมาซื้อรับซื้อแล้วฮอดบ้าน ฮอดบันไดบ้านพุ้นล่ะ พวกของฮ้างของเก่า พวกขวดพลาสติก บ่แม่นแต่ในเมืองเลยขายได้ บ้านนอกเฮาก็ขายได้คือกัน ว่าแต่ขยันเก็บบ่ อ้วนหลายจะว่าย่างยาก โอ้ <laughs> ย่างจึกจักจึกจักคือ อึดอัด ฝั่งพุ้นเหลือแต่ซากพี่น้อง
แล้วก็น่าสิเอาผ้าออกได้ละ ไปแล้วก็ได้เนาะ
ไป ก็จะเห็นหลังไวๆ อาทิตย์หายไปไสแล้ว เห็นแต่งัว คิดฮอดสมัยตะกี้พี่น้องเอ้ย การหาอยู่หากินมันหาง่าย เนี่ยมาปักเบ็ดแถวๆ เนี่ยจังซี่แหล้ว โอ้ย ได้เบิด ซุมื้อนี้คือสิบ่คือดอก ปลาก็ฉลาดขึ้น ไส้เดือนบ่กินแล้วซุมื้อนี้ ถามแล้ว หัวสูง ปลาหัวสูงขึ้น ผู้ใดเอาไส้เดือน ขี้เดือนไปใส่แล้วก็แล้วโลดแล้ว บ่ได้กินดอก มันกินเหยื่อ หายากๆ เหยื่อกะปู แต่ว่ายามเช้ามื้อใดฝนตกก็โอเคดอกว่า ไต่ข้ามถนน แตกยาวๆ อยู่ ปูน่ะหลาย แต่ว่าปลาบ่ค่อยมี เหยื่อก็เปลี่ยนแปลงเบิดพี่น้องเอ้ย ยอมแพ้ เนี่ยตามมาแต่ โอ้ย ใส่เบ็ดนี่ ปักเบ็ดนี่สุดยอดมากเลยแหล้ว แต่กี้ ปลาค่อปลาดุกมากิน ซุมื้อนี้คือสิบ่คือดอก พวกหาบ่ได้หลายก็เลยขี้คร้านหา มันเรื่องของเรื่องมัน จั่งไปใส่ลั่นเนี่ย ใส่ปลาไหล แต่ตะกี้ห้าหกเจ็ดบั้งก็โอเคแล้ว พอได้อยู่ได้กินแล้ว ซุมื้อนี้ โอ้ ขนไปเป็นเต็มรถซาเล้งเลย เป็น 100 200 บั้ง ต้องใส่อุปกรณ์หลายขึ้น ปลามันน้อย แต่เป็นเบ็ดก็ 100 200 ไป พาพี่พาน้องไปประตูน้ำแล้วเขาเจ้าเปิดบ่ ก็คือสิเปิดอยู่ดอกหวา คันบ่เปิดก็สิแย่เกินไป คันบ่เปิดนี่น้ำมันสิขึ้นเร็วกว่านี้อีก <coughs> โอ้ย ซุมมานำหลังก็ได้ แตกโยงๆ อยู่ บ่มีผู้ใดไล่เลย มันไปเอง มันมาเองของมัน มันฮู้ว่าหม่องนี้สิบ่มีแนวอยู่แนวกินนะ มันจะไปกินข้างหน้า ไปเบิ่งสิไปจั่งใด ปล่อยมันไปเองตามธรรมชาติ คันฝั่งนั้นข้ามไปเลี้ยงได้ก็ดีพี่น้องเอ้ย ข้ามบ่ได้ มีแต่ของเขาเจ้า มีเจ้าของไปบ่ได้ เบิ่งลาวสิไปทางใด สิเลี้ยวซ้ายบ่ หรือสิตรง ว่ามันย่างยากโพด ปวดหลาย เอาหญ้าเอาเฟืองให้กินอยู่ในคอกครึ่งหนึ่งแล้วล่ะ มาหากินข้างนอกอีกครึ่งหนึ่ง พอดีกัน เห็นน้ำสิก็เบ็ด บ้านเฮาเอิ้นเบ็ดเผือกแต่กี้พี่น้อง น้ำหลายๆ เนี่ย ใส่ตามเชือก ซุมื้อนี้เอิ้นเบ็ดหยังบ่นี่ เบ็ดลาวติ ปลาตอง ปลากาย โอ้ย ซุมื้อนี้คือบ่เคยเห็น บ่เห็น คล้ายๆ ว่าสิใส่อยู่ แนมมันแม่นหยังบ่นี่ขาวๆ น้อยๆ อยู่ เห็น สิเอาเบ็ดผูกใส่กับโฟม ให้โฟมมันลอยอยู่นี่ แต่ก็บ่จักสิได้กินหรือบ่ได้กินเท่านั้น ปลามันบ่คือแต่เก่า มันแต้มหม่องสิก็แล้วโลด น้ำหลายๆ จั่งสิปลาน้อยๆ มันบ่สมดุลกัน ไป ย่างอีก ขี้คร้านย่าง <laughs> มื้อใดก็พาแต่กูไปกินไกลๆ ว่าติ เลยขี้คร้านย่าง พู้นแล้วหลังประปาพู้น พี่น้องเอ้ย บ่แม่นใกล้ๆ แต่ว่ามื้อนี้ลาวสิไปทางใดซั่นล่ะ สิเลี้ยวซ้ายบ่ เลี้ยวซ้ายมีแต่รถหั้นแหล้ว รถแมคโครจกดินอยู่หั่น ตันทาง ขวางทาง ไปยาก เอา เล็มเอา ได้จักนิดจักหน่อยก็ยังดี ตื่มกันไปเรื่อยๆ มีแต่ฝั่งพุ้นล่ะ หญ้างามอยู่น่ะ เขาบ่ให้ไป กำหน้าพุ้นแหล้ว หญ้าอยู่สวนบ้านน้อยดอนคอง โอ้ย เขียวหัวเข่า หายๆ หลายคัก นี่คิดว่าสิไปหาพ่อใหญ่หำก็บ่ได้ไป ลาวปล่อยสวยซุมื้อนี้พี่น้องเอ้ย คิดฮอดลาวอยู่ดอก ปล่อยประมาณบ่ายโมงว่าซั่น บ่ายโมงก็ช้าโพด ของไปหาเฮ็ดเวียกเจ้าของ พอแต่ถ่ายแล้ว ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งแล้วก็ฟ้าวไปเฮ็ดเวียกเจ้าของ ปล่อยบ่ายโมงก็สิเสร็จบ่าย เกือบบ่าย 2 โมง แต่ว่าก็สิพยายามอยู่ดอก สิพยายามไปหาพ่อใหญ่หำอยู่ ย้านงัวลาวจ่อยแม่นหยังพี่น้องเอ้ย ลาวบ่ได้ข้ามคูน กินแต่เฟืองหลายก็บ่โดนล่ะ จ่อยเร็ว งัวลาวก็ยังกำลังอ้วนส่ำเนี่ย อ้วนตะเลาะตะแหละอยู่ คันกินแต่เฟืองหลายก็จ่อย บ่มีคนเกี่ยวหญ้าซอยลาว ว่าอยู่บักที่ใดหายไปไสว่าซั่น โพดลาวไปรออยู่พุ้นแล้ว ให้งัวมันย่างมาเอง หาอยู่หากินไปเรื่อยๆ อันนี้มาตำตั้งแต่กันนี่ก็ได้ ใบนี้มันก็ได้กินอยู่เด้อ โอ้ มันเป็นฉิวก็ดอ ต้นนี้ยังบุ หาอยู่หากินเท่าที่สิหาได้ ใครบ่ขังไว้ในคอกอยู่ บ่ไหวดอก คันขังไว้ในคอก จั่งใดก็บ่แล้วดอก ต้องได้ปล่อยมันคือเก่าหั่นแหละ กินน้อยกินหลายจั่งว่ามัน กินอยู่ บ่แม่นบ่กิน มันกินอยู่ ใบหยัง อดทนเอาจักหน่อย ออกพรรษาแล้วก็สิฮู้เรื่องฮู้ราวอยู่ดอกว่าสิขึ้นหรือบ่ขึ้นน้ำก็ได้ ว่าสิหลายหรือบ่หลาย เหลือบ่จักมื้อดอก 10 กว่ามื้อ ออกพรรษา อันนี้ก็เข้าสากเขมรมามื้อหนึ่งสองมื้อแล้ว แรม 15 ค่ำ อันนี้ก็ 2 ค่ำหรือ 3 ค่ำหรือว่ามื้อนี้ก็ได้ เดือน 11 แล้ว จักหน่อยสิออกพรรษา ทนเอาจักหน่อย ถ้าหน้าเกี่ยวข้าวนี่โอเคแล้ว ใจยาวๆ ไว้ อย่าให้จ่อย อย่าให้อ้วน บ่อย่าให้ผอม นี่ก็อ้วน ได้ยินเสียงกะโลงแล้วก็เสียงคิดฮอดบ้านพี่น้อง คันผู้ใดอยู่ไกลๆ เสียงกะโลงกะแลง โอ้ย คิดฮอดแท้ๆ คิดเห็นสภาพเจ้าของไปอยู่กรุงเทพฯ ดอกว่า หาเบิ่งธรรมชาติจั่งซี้ โอ้ย หาบ่ได้ หาในยูทูบก็ได้ เบิ่งธรรมชาติบ่ได้เบิ่ง ถ้าว่าไปเก็บเห็ดเก็บหอยก็ถ่ายแต่ดอกเห็ดให้กันเบิ่ง เบื่อหน่าย คันว่าหาปูหาปลาก็ถ่ายตั้งแต่โตปลาให้กันเบิ่ง อยากเห็นธรรมชาติกว้างๆ ไปจั่งซี้ก็บ่เห็น บัดนี้ได้เฮ็ดช่องเองแล้วก็บ่เลียนแบบชาวบ้านเขาแล้ว บางช่องก็ถ่ายแต่หน้าเจ้าของ โอ้ย โคตรเซ็งเลย จักว่าถ่ายหยังนักหนาหน้าเจ้าของ บางช่องจะว่าสิจบคลิปแล้วมีแต่หน้าเจ้าของ อันนี้ก็เลยเฮ็ดบ่เฮ็ดคือหมู่ บ่เน้นหน้าเจ้าของ เน้นธรรมชาติไว้ เบิ่งแล้วสบายหูสบายตา เอ้า คือมาซุมอยู่นี่ คือบ่ไปต่อ ฮะ <laughs> เล็มเอา ได้จักนิดจักหน่อยยังดี กว่าสิฮอดบ่าย 3 โมง บ่าย 4 โมงก็สิได้ครึ่งกิโลอยู่แล้วอะ มาตื่มกัน ไป เขาย้ายไปแล้ว ไล่เข้าสวนบ้านน้อยดอนคองจักชั่วโมงเด้เนาะ คือสิคักแท้วะ สมหน้าหญ้าบ่แม่นหยังดอก หลายไฮ่หลายขาด แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็ถอนแต่หญ้า ถอนแต่ต้นโนพี่น้องเอ้ย ต้นโนพอต้นโน หญ้าก็พอหญ้า ตกมามื้อก่อนนี่หม่องล่มก็ล่ม ทั้งฝนทั้งลม ข้าวก็ล่มซ้ำ หม่องงามก็จะมาล่ม หม่องบ่งามมันเป็นก้าว ไป
คือออกหากินแจ๊กแจ๊ก เขาน้อยนะ โตหลายๆ นาเฮา
นั่งถอนขนนกพี่น้องเอ้ย <laughs> นกเขา พอได้กินเที่ยง บ่ได้กินเที่ยงดอก กินบ่าย กว่าสิกินข้าว โอ้ย ดอกบ่าย 2 บ่าย 3 โมง จั่งพากันกินข้าว เอ้า คือมายืนโชว์หุ่นอยู่นี่บัดนี้ เอ้า จั่งซี้ล่ะ ลองย่องอยู่ในสวนเบิ่งดูนี่ งามเป็นตาหน่าย ห่ามันนี่ มาอยู่จั่งซี้บ่เห็นหัวมันงามดอก หญ้าก็ได้ ประตูระบายน้ำพี่น้องเอ้ย น้ำท่ง น้ำท่งมันสิลงมานี่ล่ะ
ผู้ดำลงวันอาทิตย์ เอาไปใส่แล้ว เอาไปใส่ ไอ้ดอนเอามาวางกระเป๋าเนี่ย
ไป คนละเข้าป่าเพิ่นกิน แสดงว่าน้ำมูลขึ้นมาแล้ว นั่นไหลแฮงกว่านี้ มื้อนี้ไหลบ่ค่อยแฮงแล้ว ดันขึ้นมาแล้ว เปิดขึ้นมาแล้ว เปิดบ่แฮง แสดงว่าตรง บ่เลี้ยวซ้าย ไหลพอเอื่อยๆ บ้านเฮาว่าไหลเอื่อยๆ เพราะน้ำมูลมันดันขึ้นมาสูง แสดงว่าตรง ตรงไป เลี้ยวซ้ายบ่ได้ รถทำงานขวางทาง พาพี่น้องมาส่งแค่นี้แหละพี่น้องเอ้ย คันสิส่งฮอดหม่องเลี้ยงก็สิเสียเวลาโดนเติบ พู้นเลี้ยงเพิ่น หม่องน้ำประปาพุ้นน่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งให้ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ที่ยังบ่ถิ่มกัน สุขภาพแข็งแรงนะครับเด้อ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าจน เจอแต่สิ่งดีๆ งามๆ ในชีวิต สิ่งร้ายๆ ปัดไปไกลๆ อย่าเข้ามาใกล้ หาเงินอยู่ต่างบ้านต่างเมืองก็ให้ร่ำๆ รวยๆ กันสุคนสุคน ได้มาแล้วก็เก็บไว้พี่น้อง บ้านเฮามีแต่รายจ่ายเลยซุมื้อนี้ คือแต่เก่า แต่เก่ามีอยู่ 100 200 อยู่ได้เป็นเดือน ซุมื้อนี้โอ้ย จบ มื้อใดจ่ายบ่ถึง 100 ถือว่าโอเค ก็ตัดไปแล้ว 90 บาทแล้ว ยังบ่ทันได้อยู่ดอกแนมเบิ่ง กลับไปนี่ลางหามีแนวอยู่แนวกินก็เอาอีก ขอคนละไลค์เด้อครับเด้อ เข้ามาแล้ว เป็นกำลังใจให้กัน จะได้เฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องได้เบิ่งอีก คลิปนี้ก็สิมีเท่านี้นะครับเนาะ พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ